สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ จะมา เสนอ เรื่องคดนะครับ คดไม้คดตาไม้ โดยความเชื่อ นะครับเป็นคดทนสิทธิ์ เป็นของที่ สามารถ ทำให้จิตใจของคน ดีได้ นะครับ เป็นของที่ ไม่ใช่หาไม่ได้ ไม่ใช่ไม่มี แต่มัน หา เจอค่อนข้างยากหน่อยนะครับ มันจะมี หลายคดคด ส่วนใหญ่ ที่เป็นคดจะเป็นหิน ส่วนคดตาไม้นี้มันจะเป็นส่วนที่เป็นตาไม้ที่ ออกมาแล้วก็มันจะไม่เป็นต้นมันจะไม่เป็นยอดนะครับ ส่วนของผมที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือ มันจะมี คดตาขนุนครับ คดขนุน ได้มาตั้งแต่ หามาตั้งแต่สังเกตมาเพิ่งเจอ แค่นี้นะครับ กล้องไม่โฟกัส นี่คือ ตาขนุนครับตาคด บางคนจะเรียก ตามรูปร่างของมันนะครับบาง คดดังต่อบ้าง แล้วแต่คนจะจินตนาการนะครับ แล้วก็ จะมี ตาไผ่ครับตาไผ่ ส่วนใหญ่แล้วตาไผ่มันจะไม่แข็งครับ ออกมาถ้ามันจะไม่เป็นกิ่งขึ้นมาก็มัน จะผุ มันจะล่อนไป ไม่เหลือตอเลยนะครับ ส่วนที่ว่าออกมาแข็ง มันก็จะเป็นส่วนน้อยครับมันมีแต่ว่าเป็นส่วนน้อย ค่อนข้างหายาก มันจะมี หลายแบบ นี่คือส่วนของตาไผ่ครับ ตาไผ่ที่เป็น เป็นไม้ไผ่ ที่ แข็ง ค่อนข้างหายากเหมือนกันครับส่วนอันนี้พิเศษหน่อย ตัวนี้มันจะคล้ายดักแด้ แล้วตามธรรมชาติที่ผมเจอนะครับมันจะ คว่ำหัวลงฝั่ง ข้างล่างแบบนี้เลย เราจะดูตัวจริงที่มันอยู่ตามธรรมชาติเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ใน Facebook ดูของจริงมันอยู่ยังไง แล้วก็นี่ดาเมจผมเป็น ทำด้วย ไผ่สองนางนะครับ ส่วน ส่วนโคนของไผ่สองนางที่ว่า มันจะเป็นสองกิ่งหรือไผ่ขาครีม ส่วน ข้างบน ผมปล่อยให้ลูกค้าไปแล้ว และส่วนโคนของมัน ตา มันจะมีตา ตาทั้งสองข้าง ผมเลยเอามาทำดาเมจ หลายปีแล้วครับเนี่ย ส่วนนี้คล้ายๆ นี่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแคลไซต์ไหมแคนไซต์อะไรสักอย่าง แต่ว่ามันคล้ายๆหอยผมก็เลยเก็บออกมา อะไรแปลกๆผมเก็บหมดเลยครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยว มีอะไรมา ให้ดูอีก เรื่อยๆนะครับ ตามโอกาสนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ